มนุษย์เงินเดือนอย่างเราก็ถ่าย vlog ได้นะ เช้านี้มีประชุม หน้าที่ของผมคือกด PowerPoint
ขอบคุณค่ะ
และดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระประชุมต่อไป วาระที่หนึ่งผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าเรื่อง
ในส่วนที่พบข้อสังเกตและเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา
Vlog นี้ไม่มีหลักสามองค์ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า three act structure ไม่มีจุดพีคไม่มีฮุก และไม่ได้มาสอนอะไร เป็นแค่การนำเสนอภาพชีวิตประจำวันของมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตอนนี้ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวจะต้องไปไล่ปิดทีวีและปิดไมค์ที่ใช้ประชุม การประชุมคณะกรรมการดำเนินการก็จะมีเดือนละครั้งนะครับ รายงานผลการดำเนินการขององค์กร แล้วก็ทุกครั้งของการประชุมจะมีการเลี้ยงมื้อเที่ยงฟรี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ประหยัดค่าข้าวไปหนึ่งมื้อไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันเส้นเรื่องมันก็จะเป็นแบบนิ่งๆ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่หวือหวา ไม่เหมือนกับ vlog ชีวิตประจำวันของพวกอินฟลูหรือดาราดังที่เราเราเคยดูกัน vlog ชีวิตประจำวันในฐานะคนธรรมดาแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่มันก็งานใครงานมันเนาะ ชอบใครชอบมันอะไรประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องมีกับการทำ vlog ในฐานะคนธรรมดาคือ ความเต็มใจกับความกล้าที่จะลงมือทำเพื่อนำเสนอตัวตนของเรา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า express yourself นั่นเอง วันนี้เป็นวันศุกร์ ทุกวันศุกร์ที่ทำงานจะให้ใส่เสื้อผ้าไทยแบบนี้ แต่วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ธรรมดา เพราะมันคือ วันศุกร์แห่งชาติ ไป
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามเออ เย่
ปั๊บแล้วก็เปิดปั๊บอีกทีถึงกรุงเทพไง
และสิ่งสำคัญอย่างสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง สองทับหกสิบ จบครับ อูอีอา อูอีอา อูอี